ติไม่ค่อยพลาดปกติไม่ค่อยพลาดนะ ครับสวัสดีครับ นะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะช่วงนี้อาจจะเจอกันที่บอดี้เอ็มบ่อยๆนะครับ ติดใจปรากฏครั้งนะ ลงเพิ่มไปสามสิบกว่าตัวมั้งเกือบสี่สิบ ของเดิมก็เหลือตั้งเยอะนะ เดี๋ยวมาล่าหาไอ้หนวดกันต่อนะวันนี้จะเจออีกจะเจอตัวอีกไหมนะครับ รอบที่แล้วก็ได้ไปอยู่วันซิงสามตัวอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มานะมาอาทิตย์ก่อนนะ วันนี้คนน้อยนะดูทรงนะไม่น่าเกินสามสิบนะก็ เย็นๆมาดูผลประกอบการนะครับ ว่ากระดีจะกัดไหมนะ หน้าเดิมๆนะครับ โน่นอาจารย์ผมจะอยู่ฝั่งนู้นนะที่เดิม นู่นนะครับอาจารย์ตั้มผมอยู่ฝั่งนู้นนะอยู่กาญโรจน์นะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ มุมนี้ก็จะขึ้นดีนะแล้วก็ ตรงนี้นะครับฝั่งนู้น ครับผมก็จะอยู่ที่เดิมผมนะประจำนะครับท้ายบ่อก็จะมีน้าสอนอยู่นะครับ น้าสอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แถบนี้ก็ หลุมประคังผมเลยนะสายๆเดี๋ยวเดินตามเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันตอนเย็นนะว่าจะได้ตัวกัน เท่าไหร่นะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะมาสองรอบนี้โดนฝนตลอดเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเตรียมตัวนะใกล้ได้เวลาละสี่สิบกว่าละ
มันได้เวลายังเขายังไม่เริ่มเขายังไม่บอกเริ่มเลย รีบก็ไปเปิดบ่อตกเองนู่น
นี่
เงียบกริบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาพันปลาอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย อ้าวเฮ้ยพันไงวะเนี่ย นี่ไงเนี่ยน้ำขุ่นคักอยู่เนี่ย
เอา อะไรกันครับเนี่ย
โอ้กินมุมนู้น
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยอุ้ยหลุดอุ้ยโทษทีโทษที โทษทีครับโทษทีครับ
ดูนอน
อืม
ดูนอนเปลี่ยนตัวแล้วเว้ยตัวเดิม
โอ้โหดูดูมันกัดดิเปลี่ยนก่อน เหยื่อตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทาง เหยื่อตรงนี้ไม่ใช่ทางของเล็ก ปลาเพิ่งตื่น
ปลาเพิ่งตื่นปลาเพิ่งตื่น
กัดกระชากเลยอะปลา ปลากัดกระชากออกเลย
น้ำมันขุ่นด้วยเลย ตัวแรกเขาเนี่ย
ตัวแรก หลุดไปสองแล้วอะ อุ้ยหางไปนู่นเลย
ใจเย็น ปลานี้ปลาเก็บถ้าจะมัน
อืมปลาตัวสวยเลย โอ้โอ้โอ้ไปไหนวะน่ะ ไปหาปลาแน่เลย
ถึงบ้านตีสี่ครึ่งอะไรนะ
อ๋อขึ้นกุ้งเหรอครับวันนี้
ตกกุ้งนะพี่
อ๋อตกกุ้งโอเค
เมื่อคืนนี้ ลำลูกกานู่น
แม่ไกลจัด
ไกลจัดเมื่อคืน โอ้โหสายเด้งขนาดนั้นแล้วนะ
เอา เรา ไม่มีมีคนสอนเราไง มีคนสอนว่าเอ้ยต้องส่งหน่อยเขาวะ
ผมสองคนนี่มันยังไงวะ ซ้ายขวาแม่งกินปังปัง กูจะตามสองจะได้เปรียบเลย โอ้โหเท่ของจริงว่ะทักไม่ได้เลย อะไร สาธุอัปเกรดว่ากูมาแล้ววันเนี้ย
เลือดสาดเลยอะ
พี่เล็กฝากกดตัวนะ
ได้ครับ
ของน้อง กลัวตามพี่เล็กไม่ทันไง
โอ้โหตลอดอะเราอะ
สามสาม
โอ้โห
มันมายังไงอยู่ตัวนี้
บินมาเลยอะ
ไม่ต้องงงไอ้สัตว์ไม่ต้องงง โดนกันซะบ้างพี่อ่ะเช้าเช้าเดือดเดือดเนี่ย ต้องเดือดซะบ้าง รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ รอน้องด้วย ปลาก็กินแล้วนะไม่รู้เขาจะขยันปล่อยทำไมยังเยอะแยะ
หลังหน่อยนะครับหลังหน่อยนะ
โอ้ย
ขอเข้าบ้านหน่อย
ขอเข้าบ้านหน่อย โอ้โหเรานี่นะไม่ยอมจริงนะน้ำพริกนะ
ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ
ดีนะคนปลด ไว้รอแล้วอ่ะ เมื่อเช้า เอาเอาเอาตัว ปลาตัวปลายางตัวสำเร็จอ่ะตีแม่งสามตัวหลุดมาเลยนะ งงเลย โอ้โหนี่เหงือก เหงือกออกมาเลยอ่ะ เข้าคอทุกดอก เข้าคอทุกดอก
ก็มา พี่เก็บเสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย มาเก็บก่อน เดี๋ยวเปรียบกันสิ
ตัว ปลาไม่แดก
อุ้ยโทษทีนะสอง เกือบโดน
อะไรกันครับเนี่ย อาการปลาแบบนี้นะผมเริ่มมั่นใจแล้ว ว่าแม่งแดกพักแน่นอน
รีบเลทไปนะ
จริงเดี๋ยวคอยดู ให้แดกแม่งจัดๆไปเลย แต่ตอนนี้ต้องนั่งก้มหน้าก้มตาแล้วกอไปก่อน
โอ้โหร้อนชิบหาย
โอ้โหแดกใกล้มาก
คังคังแน่เลย กินสองจังหวะเลย
กันอะไรพี่
หางหนอน
กันอะไรนะ
หางหนอน
โอ้โห ใจร้ายเกินรีบลงเกิน นึกว่ายังกอปลายางอยู่ ไม่รอน้องเลย
ขังแน่นอน คิดว่านะ นั่นไงจริงด้วย
มาแล้วตัวแรก คงมาแล้ว
คัง เข้าปาก ขอบคุณครับ
ดีเหรอหนอน
หางนอน มาแล้วครับแต้มแรกนะฮะ มาดูกันว่ากัดอะไร กัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บสองจังหวะ นะครับ ดำเป็นดำเทาอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะหางหนอนนะยิกยิกตัวนะครับ นี่นะครับ หางหนอนยิกยิกรัวนะครับ ก็ ใส่หัว สองจุดห้า นะ ของมิจัดนะครับ มีเบ็ดท้องนะตัวนี้ นี่นะ นะครับ นี่นะครับ อันนี้มาก่อไล่ ปรากฏคังดูนะ โอเคตามต่อครับแต้มแรกมาแล้ว
โคตรเท่เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
เท้าผมมันร้อน
ตกนะตกข้างบนไม่เท่ว่า ตกข้างล่าง
<laughs>
ไอ้หญ้าเนี่ยแม่งก็ขึ้นเป็นเนิน
เออพอเหยียบไปก็พลาดเลยนะ ไหลเลย
ตีสี่อ่ะ
เราแอบไปช้อนปลาไปลักดูสีเหยื่อเขามาแล้วแล้ว ดำหัวส้มไป
แดดไม่พาเดินเลยอะ ไม่เหมือนอาทิตย์นั้นที่ว่าเราเจอกันอาทิตย์นั้นเออแดดยังพาให้เดินสู้บ้าง
อืม
เดี๋ยวโบน แหลมเอาบ้างวะ แหลมแหลมกัดไหม ไม่โดนเลยเหรอ ก็นั่นแหละ
ไปมุมโปรดกัน ไปดูมุมโปรดกัน หลังนะครับหลังนะหลังนะ เอาแวะตรงนี้ก่อนก็ได้ปะ เป็นไงบ้าง โอ้ย
ตัวเดียว
หืม พูดเป็นเล่น
เสียเวลานะเอาสายขาด
อ้าวอีกแล้วเราอะ กระพงอะ
งานเก็บยังไม่โดน
เหลี่ยมนี้แม่งยังคา
กินสีอะไร
ฮะ
กินสี ดำอ่ะ
เออไม่ไม่ไอปลาเก็บอะไร
อืมปลาไอ้กดกดเมื่อกี้
กินหางหนอน หางหนอนนะอีมันจะเป็นดำท้องท้องเทาๆอ่ะ
มันกินมาสองเที่ยวนะหางหนอน
เวลาปล่อยขาดไว้อยู่ด้วยจะกินเลย
เออ มีทางระว่างไว้ไอ้
เวลาก็มาจัด
กอกอกอมา ตึกนึกว่าโดนหญ้า ก็เลยขยับนิดนึงมันก็
ตึบเลย
ตึกตึกออกไปเลย ใกล้ๆเลยกินใกล้ๆ กระดีแค่วันครับนี่ <laughs> สายนะครับสายนะ น่าจะกระพงครับ โอ้ยผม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 ใช้อะไรมันก็กัด <laughs>
กัดบนสายอ่ะ
อมเหรอพี่ เฮ้ย
กัดข้างบน
ใช่เหรอวะ
กัดเหยื่อ
กดกด
ผมว่า
ฝั่งไหนนะเล็ก
กระพงกระพงว่าแล้วกระพง
กระพง
โอ้ปลายปากนิดเดียวเอง
ไม่ถึงฮะ
ขอบคุณครับ
บอกกัดหางหนอนดูดิ
หางหนองเหรอวะ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไง ปลายปากนิดเดียวเอง
หางหนอ
โอ้ สองกรัมสีดำวันนี้กินทึบอ่ะนะไอ้ยุ้ย
พี่ยุ้ยพยางน้ำเช้าผมตัวนึงมันกัดเลยขึ้นมาประมาณเนี้ย แต่ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงคลิปอะไม่มีรอยเลยนะพี่แต่แต่บนสายอะมี
นี่เควันนะครับ
กัดเลยปะนี่
ดำดำ วันนี้กินโทนดำ
ดูดิตรงข้างล่างไม่เป็นรอยเลย
เออเหมือนของผมเลย
นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้กินโทนดำนะครับนี่ นะ เป็น
หมาช้อนปลาหน่อยดิพอแล้ว
ดำหัวส้มนะวันนี้สองกรัมนะครับ วันนี้ยกเขียวไม่เอาอะย
พี่ยุ้ยบอกไม่กัดไมโครเนี่ย
ฮะ
พี่ยุ้ยบอกไม่กัดไมโคร
โอ้การ์ด
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
กระพง คิดว่านะน่าไง กระพง
เล่นเลยเล่นเลย ช้อนให้ใจเย็น
โอ้ยเข้าคอเลย
ตัวสวยตัวสวย จะแซงผมเหรอ
มิดคอเลยอะ โอ้โห แรงดีชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้นั่นเล็ก อยู่ไหนเนี่ย
นี่เนี่ย โอ้ยแกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
ตัวสวยอยู่ขอบคุณครับ
ไม่แกล้งมองไม่เห็น
โอ้ ปากกอ
แซงแล้วอ่ะ
ปากกอ ต้องทนรอหน่อย มิดคอเลย
ไม่กอเลยประกอบ
เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ดีไม่เอา
กระดิ่งไม่เอาจริงวันนี้ บอกเลยไม่เอาเลย
อืม
ติดตกน้ำก็กดทางวะ
อะไรก็ได้อ่ะ อี <laughs> ฮะอุ้ย โอ้ปากกอ ชีวิต ยกกระดีตั้งนานไม่กัดกินปากกอ <laughs> ชีวิต โอ้ยต้องยอมอ่ะต้องยอมปากกอวะเนี่ย เอาไหม
เอา
เออเอาใช่ไหม
เหลืออะไรอ่ะ อะไรได้เอาก่อนเลย
ยกกระดีตั้งนานดูดินายกไม่กัดปากกอสองสามไม้
ไปอยู่ไหน
อืม มันกัดกระดี่ผมไปทีหนึ่งแล้วไม่อยู่